Power Bank ที่อยู่ในเป้นี่แหละครับ เกิดไฟลุกไหม้ออกมาครับ
คาดว่ามันเกิดจาก power bank ที่มันมีไฟเต็มอะฮะ
บ่อยครั้งครับที่เราได้เห็นหรือว่าได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่แบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank นั้นเกิดการระเบิดในขณะที่จอดรถไว้กลางแดดร้อนจัด หรือติดไฟลุกไหม้ในขณะที่ชาร์จทิ้งเอาไว้ ซึ่งก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้บริโภค ด้วยเหตุนี้ครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและกระทรวงอุตสาหกรรม จึงได้ประกาศให้มาตรฐานของ power bank เป็นมาตรฐานบังคับ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถยื่นขอมอกเพื่อรับรองคุณภาพของผลิตภัณฑ์ตนเองได้ โดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ และมีฐานความผิดทางอาญา ส่งผลให้ power bank ในท้องตลาดทุกยี่ห้อจะต้องมีเครื่องหมายมอกรองรับตามที่มาตรฐานกำหนด เพื่อการันตีคุณภาพและความปลอดภัย ใน อี พี นี้รายการของมันต้องดู รายการที่จะเปิดมุมมองทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมใกล้ตัว จะชวนคุณไปดูการตรวจสอบมาตรฐานของแบตเตอรี่ power bank ที่ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า PTEC ซึ่งเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานแบตเตอรี่ครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานสากล และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ที่แลบของ PTEC เขาทดสอบประสิทธิภาพของการทำงาน power bank กันแบบไหน จึงจะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยและได้มาตรฐานของมอก ตามผมไปดูเลยครับ เพราะว่าของมันต้องดู
เอ้าพี่ฤทธิ์ครับพี่พี่ฤทธิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
นี่ครับโอ้ดีใจมากครับเจอกันวันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือพี่เรืองฤทธิ์นิแนะนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการครับเราก็น่าจะได้ข้อมูลของ PTEC อะไรมากขึ้นจากพี่นี่แหละเนาะ
ครับยินดีครับ
ฝากด้วยรบกวนด้วยครับโอ้ห้องนี้เข้ามานี่ผมว้าวมากเลยนะพี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าห้องนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรบ้างครับ
ครับ ได้ ก็ห้องนี้เป็นการทดสอบตัวแบตเตอรี่ ยกตัวอย่างนะครับ เราเอาเอาโทรศัพท์มือถือ
ครับ
นะฮะใส่กระเป๋าหลังเอาไว้ แล้วก็เกิดเผลอนั่งทับขึ้นมานะฮะถ้าแบตเตอรี่คุณภาพไม่ดีเนี่ย
อ๋อ
ก็มีโอกาสที่เขาเรียกว่า internal short circuit แล้วก็ทำให้ระเบิดได้
จากแค่การนั่งทับ
ใช่
โทรศัพท์เนี่ยนะครับ
ใช่ครับผม
เครื่องนี้นี่คือเอาไว้ test อะไรครับพี่ฤทธิ์
โอเคเครื่องนี้นะครับเป็นการทดสอบเราเรียกว่า free drop test free drop test ก็คือเป็นการโยนตัวแบตเตอรี่จากที่สูงลงบนพื้นคอนกรีต ถ้าหากว่ามือถือเราตกลงจากที่สูงด้วยความสูงประมาณ หนึ่ง เมตรเนี่ยนะครับ เราจะดูว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสระเบิดไหม เวลาการทดสอบเนี่ยเราต้องมองว่ามัน worst case ที่สุดเพราะบางครั้ง
ครับ
drop บนพื้นยางหรือ drop บนพื้นไม้เนี่ยมันอาจจะส่งผลจากขับตัวแบตเตอรี่น้อย
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ครับ
เจ็บใจ
อย่างที่คุณการเห็นตู้สีฟ้านี่นะครับผมคุณการเคยนั่งเครื่องถูกไหมฮะ
อ่านี่เป็นตู้เล็กๆครับ
อ่าอย่างตู้นี้จะเป็นการจำลองค่าความดันติดลบจะเอาตัวแบตเตอรี่นี่นะฮะใส่เข้าไปที่ตู้ vacuum แล้วกดให้ความดันติดลบจากนั้นเราเอามาดูว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะบวมหรือไม่บวม
ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ความปลอดภัยนี่สำคัญจริงๆนะพี่นะ
ครับ ใช่ใช่ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกหัวข้อหนึ่งครับซึ่งเป็นหัวข้อ climate
อ๋อนี่คือไคลแม็กซ์เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม อันตรายที่เกิดขึ้นมากที่สุดของตัวแบตเตอรี่การที่ขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่ถึงกันหรือเราเรียกว่ามันช็อตถึงกันสาเหตุที่มันช็อตมีหลายสาเหตุมากยกตัวอย่างอย่างเช่นมือถือถ้าเกิดมือถือเกิดตกเรานั่งทับมือถือมือถือเกิด
อืม
crack เกิดบิดเบี้ยวจะทำให้ขั้วบวกขั้วลบในแบตเตอรี่ช็อตกันได้เพราะฉะนั้นการทดสอบจึงให้จำลองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแบบที่ผมคุยมาเมื่อกี้
แปลว่าที่พี่พูดมาทั้งหมดที่มันระเบิดเมื่อกี้เนี่ยมันจะมาระเบิดหน้าผมเนี่ยครับ
มีโอกาสครับผมเดี๋ยวเรา
แบตเตอรี่ที่จะเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานเนี่ยต้องผ่านทุกด่าน
ผ่านทุกด่านยังไม่พอนะครับทาง PTEC ก็จะออกหนังสือรับรองหรือว่า test report นะครับเสร็จแล้วก็ยื่นไปที่สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือว่าสมอเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปตรวจโรงงานอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้เครื่องหมายมกจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วน
ครับ
หนึ่ง ผล test ตัว product ของแบตเตอรี่ สอง ผลการตรวจโรงงานการตรวจโรงงานผ่านผลทดสอบ product ผ่านจึงจะให้มกประทับตาที่ตัวแบตเตอรี่หรือตัว power bank ได้
พูดอย่างนี้นี่คือเข้าใจเลยว่ามาตรฐานนี่มันไม่ได้ได้มาง่ายๆเลยนะพี่นะ
ใช่ ให้มั่นใจว่าถ้าเราเลือกซื้อแบตเตอรี่ที่ผ่านมกก็ปลอดภัยละงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ
โอ้โหมาแล้ว โอ้โหเปิดปุ๊บควันขึ้นปั๊บ
ใช่
แต่โอ้โหที่ควันท่วมขึ้นมาแล้วพี่
นะครับ ใช่ครับ
มีประกายไฟออกมาแล้วอุ้ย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 ผมกลัวนะเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดแบตเตอรี่แบบเขาเรียกว่าระดับเซลล์ใช่ไหมครับ
เล็กๆใช่ใช่ครับ
ควันมันยังออกมาเกินตู้ออกมาขนาดนี้ที่ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเวลาเราใช้แบตเตอรี่ใหญ่ๆอะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วมันเกิดระเบิดขึ้นมานี่คือแบบโอ้โห
ครับ คือปกติแล้วอย่างแบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่ตัวก้อนใหญ่ๆเขาจะมี protection การ short circuit เอาไว้นะครับถ้าเกิดช็อต
อ๋อ
protection ก็จะ protect ไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้
นอกจากนี้ทาง PTEC ยังได้มีการให้คำแนะนำกับผู้บริโภคให้คอยหมั่นตรวจสอบความผิดปกติของแบตเตอรี่ โดยให้สังเกตจากรูปลักษณ์ภายนอก เช่นหากมีการบวม แตก หรือบิ่น ก็ถือว่าไม่มีความปลอดภัย ควรจะนำไปตรวจสอบก่อนการใช้งานต่อ และไม่ควรเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีราคาที่ถูกเกินจริง และที่สำคัญครับ ควรเช็คดูก่อนว่าสินค้านั้นได้รับการรองรับมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือไม่ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้บริโภคเอง สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่อยากจะนำสินค้าของท่านไปทดสอบมาตรฐานที่ PTEC สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พีเทค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และอย่าลืมติดตามชมสาระดีๆจากเราได้ทาง Facebook และ YouTube Thailand Quality Hub เพราะของมันต้องดูครับ